สวัสดีครับ จะมารีวิวเซตสายฟ้านะครับ เป็นเซตใหม่ล่าสุดนะครับของสายฟ้าเลย มาเริ่มกันเลยนะครับ จะได้ไม่รีรอนะ เพราะว่ายังมีหลายคลิปที่ต้องทำนะครับ เจ็ดสามเจ็ดเก้านะครับ ก็จะเป็น เออผมบอกก่อนมันจะมีสามเซตที่ผมเล่นอ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะได้ไม่งงนะ ขอใส่เจ็ดที่ผมแนะนำเจ็ดเก้าก่อน Thunder Proof อ่ะ สามเจ็ดเก้านะครับ อันนี้เป็นเซตแรกนะครับ มันจะเปลี่ยนแค่เจ็ดเดียว จะใช้เป็น Thunder Proof Thunder Counter นะ Thunder Proof อืม อันนี้เป็นสามเจ็ดเก่า และเจ็ดใหม่นะครับ คือ Thunder Chain Thunder Charge และ Element Surge นะครับ Element Surge เนี่ยจะเห็นทุกทุกเซตเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ จะใช้เป็นสามเจ็ดนี้นะครับ อันนี้คือเซตแรกนะครับ Thunder Proof เนี่ย ถ้าเกิดใครที่ทำไว้แล้วก็เอามาใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทำอ่ะ แนะนำว่าไปขึ้นเจ็ดใหม่ดีกว่า ที่ชื่อว่า Element Rush นะครับ Element Rush คือเจ็ดอะไร คือเจ็ดที่ถ้าเกิดเราเข้าสู่สถานะ Element Surge นะครับ จะได้ Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โดยผมใช้เซตนี้เล่นเป็นหลักนะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับ เป็นเซตเอาตัวรอดนะครับ จะใส่ Zap แทน Element Rush นะครับ นี่ ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเซตเอาตัวรอดนะ แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เวอร์เชียลสายฟ้านะครับ ก็จะลากไว้ ตามนี้เลยนะครับ จะหลักๆจะเป็นเส้นสีเขียวนะครับ ลากไปถึงอันใหญ่นะ จะสังเกตว่าผมไม่ได้ลากเข้าหาดอกบัวนะครับ เพราะว่าแผ่นนี้มันเล่นไม่ได้แล้วนะครับ มันเบาเบาเกินไปอ่ะ แต่ถ้าเกิด ใครที่ยังเป็นเล่นด่านเคลียร์มอนนะครับ โอเคการเคลียร์มอนอ่ะ ก็ยังแนะนำให้เล่นนะครับ เป็น เจดที่เคลียร์มอนไวที่สุดแล้วนะครับสำหรับดอกบัวนะ ถ้าเกิดใครตีบอสนะครับ ควรเปลี่ยนเซตได้แล้ว แต่ถ้าเกิดใครงบน้อยนะครับ ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ damage ก็หายไปครึ่งนึงนะครับ สมมุติว่าดอกบัวระเบิดสองหมื่นก็จะเหลือหมื่นนะครับ ประมาณนั้นเลย ไม่ต้องถึงอันใหญ่นะครับ ลากไปให้ถึงอันกลางนะครับ เกือบถึงอันกลาง เอาแค่ Element Fury นะครับ ตอนติดสถานะ Element Surge นะครับ จะได้ Attack บวกขึ้นด้วยนะ แล้วที่เหลือนะครับ จะเอาลงอะไรก็ได้นะครับ ผมอันเนี้ย ผมเอาลง ใช้ skill แล้ว burn นะครับ ก็มันไม่มีอะไรเอาแล้วอะ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ อ่ะ สายฟ้านะครับ มันจะเปลี่ยนวิธีการเล่นไปพอสมควรเลย ต้องเข้า training ไปให้ดูนะครับ มันจะไม่ใช่ parry สายฟ้าสี่ฮิตแล้วนะครับรัวๆ เดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันนะครับ เปลี่ยนตัวละครเนี่ยนะครับ
Together?
เป็นโยโตฮิเมะนะ
Alone.
คือผมต้องบอกก่อนว่าเซตในเกมเนี้ย มันเล่นได้ทุกตัวแหละครับ ไม่ต้องไป fix ว่าตัวนี้เหมาะกับอะไรนะ มันเล่นได้ทุกตัว เซตสายฟ้านะครับ ผมก็ใช้เป็น Zap ก่อนนะ ยังขี้เกียจเปลี่ยนนะ
You will
อย่างแรกนะครับ ให้ตีธาตุให้เต็มนะครับ ตอนที่ไม่มี Thunderproof นะครับ มันจะขึ้นยากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใส่ Thunderproof ตอนเกรดเต็มอ่ะ มันจะเกรดมันจะไม่ทำงานแล้วนะครับ Thunderproof อ่ะ เพราะว่าตอนเกรดเต็มนะครับ มันจะลดช้านะครับ อ่ะ พอเกรดเต็มนะครับ เราจะเข้าสู่โหมด Element Surge นะครับ ก็คือของสายฟ้านั่นแหละ ในหน้า Training Bug นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยน ของสายฟ้าละ เกรดเต็มนะครับ จะมีสายฟ้าผ่านมาฮิตหนึ่ง อ่ะ ฮิตเดียวนะครับ จะไม่ใช่สี่ฮิตแล้วนะ จะมาฮิตเดียว แต่ว่า เราสามารถตี damage ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสายฟ้าจะผ่าลงมานะครับ มันจะนับสิบเท่าของอาวุธที่เราถืออยู่นะครับ สายฟ้าก็จะผ่าลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสถานะ Element Surge จะหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมตีเก็บมาให้ดูแล้วกัน มันจะ parry ได้รัวกว่าเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ถี่แต่มันจะได้รัว และได้ตีตัวทอง <coughs> และได้ตีตัวทองแรงขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่า potential จะทำให้เราตีทองแรง ขึ้น
The demonic blade lives through me.
กด parry แล้ว zap ไปนะครับ กด parry ตี parry ตีอย่างเงี้ยนะครับ พอเวลา ครบ หก stack นะครับ เจ็ดใหม่จะทำงาน เจ็ดได้ชื่อว่า Thunder Chain นะครับ parry สายฟ้าครบหกครั้ง รวมถึงระเบิดธาตุด้วยนะ มันก็นับนะ ขอแค่ระเบิด ธาตุเป็น Thunder นะครับ หก หกครั้งจะมีดักธาตุสายฟ้าลงมาตีนะครับ เจ็ด Thunder Charge นะครับ จะทำให้เราเหลือ parry สายฟ้าทีละฮิตนะครับ แต่ว่าเราสามารถทำ damage คูณสิบเท่าของอาวุธ มันจะมีสายฟ้าผ่าลงมาให้เราเรื่อยๆเลยนะ Element Surge ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าโหมด เข้าโหมดสายฟ้านะครับ ตอนเกจเต็มจะเพิ่ม Attack ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ธาตุสายฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า จะลด damage burn นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นเซต burn อยู่แล้วนะครับ ในสายฟ้าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะแล้วพอไม่ได้เล่นเซต burn นะ ออฟแดงที่ชื่อว่า Scorching นะครับ ใส่ไม่ได้แล้วนะครับ มันหัก damage ไปเยอะเกินนะ หัก damage ไฟนะครับ ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หักไปเยอะจนไม่น่าเล่นเลยนะ ก็คือเซตเนี้ย จะใส่ Moderation หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แปลเป็นปานอะแต่แนะนำว่าให้ใส่เป็นร่วมทางนะครับ แต่ว่ามันก็จะยากเกินไปถ้าเกิดใส่โมทุเจตนะ อืม มันไม่จำเป็นต้องมี Moderation ก็ได้นะครับ ทำไมถึงไม่ต้องมีนะครับ อ่าผมก็อันนี้เป็น trick นะครับ อันนี้เป็น trick นะ เป็น trick สำหรับคนต้อง ฝึก และใจเย็นๆนะครับ อ่าตอนเกรดหมดนะครับ เราก็ต้องมานั่งตีอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมเก็บเกรดมันช้านะ แต่ว่า อ่าเดี๋ยวผมจะทำ combo ให้ดูนะครับ จะค่อยๆอธิบายนะ ให้เรา parry สายฟ้าไปเรื่อยๆเงี้ย อ่า ชุดหนึ่งนะครับ จนเกรดหมดอ่ะเราจะ parry ได้ประมาณสิบสองครั้งนะครับ อ่าแล้วดาบมันตกมานะครับ รอบแรกนะ แล้วรอบถัดไปนะครับถ้าเกิดดาบมาให้ดูตรงซ้ายบนนะ ดาบมาให้เก็บไว้นะครับ อ่ะพอเก็บไว้นะครับ ตอนเก็บใกล้หมดอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยใช้นะครับ เราให้เราตีขาวนะครับ เนี่ยดาบถ้าจะฟาดมาแรงๆนะครับ ได้ครึ่งหลอดนะ อีกครึ่งหลอดนะครับ ให้เราใช้ skill หรือ ตีชาร์จฟ้านะครับ เก็บเอง แล้วก็ทำ loop อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อืมมันจะไม่ต้องใช้ Thunder Proof นะครับ ถ้าเกิดใส่เป็น Element Rush นะครับ damage ก็จะแรงกว่านี้นะ อันนี้ผมใส่ Zap นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เซตเนี้ยดาบธาตุจะมาบ่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องการ ระเบิดธาตุน้อย หกครั้งเอง parry สายฟ้าก็นับเป็นระเบิดธาตุนะ อัพ potential ไปถึงอันกลางนะครับ มันจะมีลูกเล่นใหม่นะครับ ตอนที่เรา parry เราสามารถ dodge ได้นะ แล้วไปกดท่า parry นะครับเดี๋ยวดูนะ dodge กด Zap นะครับ จะทำให้ตัวเราผิวมากยิ่งขึ้นนะ
I shall purify the souls of their filth.
เดี๋ยวดูใหม่นะครับ parry dodge Zap dodge ไหนก็ได้ ปุ๊บ สมมติบอสตีมานะครับ parry dodge หลบ Zap parry dodge หลบ Zap อ่ะตามนี้นะครับ มันจะเล่น ยากกว่าเดิมไหม ก็ยากกว่าเดิมนิดนึงนะ แต่ว่าจะได้ damage จากค่าแพ้เอ่อตีตัวทองครับ แรงขึ้นมากๆเลยนะ เพราะว่าเขา buff มานะ buff potential ของสายฟ้ามาทำให้ตีตัวทองแรงขึ้น โอเคนะครับ เดี๋ยวไปสู้บอสกันเลยดีกว่า ขอเป็นด่าน ดูมนะครับ ยนะ ด่านที่สามนะครับ เป็นด่านน้ำนะบอสน้ำ แต่ว่าผมจะตีในส่วนของสามคนนะครับ ผมก็ต้องตีเผื่ออีกสองคนด้วย ก็กดโซโล่ใน trio นะครับ ของโหมด พี วี อี นะ เราก็ต้องตี damage เผื่อด้วย อันเนี้ยจะเห็นว่าบอสมันจะถึกขึ้นมากๆเลยนะ อ่ะ เก็บเกจกันนะครับ
Mortals know not but a fraction of the flood's might.
We'll attack our enemies. No distractions. My blade is ready to unsheath.
Submit to the embrace of the sea.
No distractions.
All creation proceedeth from water.
I shall purify the souls of their filth.
เนี่ยตอนที่เกจมันเต็มนะ ครับ Element Surge มาทำงาน
No distractions.
Element Surge ทำงานนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ Thunderproof มา มันก็ไม่ได้ใช้นะครับ
Mortals know not but a fraction of the flood's might.
ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใส่นะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากทำเพิ่มสามารถ ใช้เกจนั้นได้นะครับ ถ้าเราได้ parry สายฟ้ากับบอสนะครับ เอ้ย ได้ parry ฟ้ากับบอสอะ เกรดจะขึ้นไวกว่านี้นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ parry เลยนะ บอสตัวเนี้ยมันออกฟ้าน้อย
My blade is ready to unsheath. I shall purify the souls of their filth. My blade is ready to unsheath.
All creation proceedeth from water.
Purify the souls of their filth.
เรียบร้อยนะครับสำหรับเซตสายฟ้านะ เล่นจริงอ่ะอาจจะดูเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ฝึกให้ชินได้นะครับ พยายามรับฟ้าจากบอสบ่อยๆนะครับ เพราะว่าทุกเซตอะส่วนมากไม่ค่อยได้ parry หรอกตอนเนี้ย มันต้องการใช้ skill อะแต่สายฟ้านะครับ ต้องคอยรับ parry จากบอสนะ ถ้าเกิดเรารับถ้าเกิดเรารับ parry จากบอสอะ มันจะทำให้เราตีติดธาตุง่ายขึ้นธาตุมาไวขึ้น โอเคนะครับ ระดับสายฟ้าก็จะมาไวขึ้น สำหรับเซตสายฟ้าก็จบแล้วนะครับ มันจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ต้องเป็นคนที่พอรู้จังหวะบอสในระดับกลางๆนะครับ ถึงจะเล่นได้ง่ายนะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นของเซตพิษนะครับ เดี๋ยวขอตัวแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย